มัสการพระอธิการ
จากต้นตะเคียนรูปหน้าคน
พระคุณเจ้าทวีทรัพย์นะคะ เจ้าอาวาส
แล้วมาขอได้ไหว้รับ
วัดนิเทศ เท้าความไปก่อนว่าวันนี้เนี่ย
กับไอ้ไข่ดำไอ้ไข่แดง
เราเนี่ยมีโอกาสได้มาแก้บน
ขอโชคลาภหน้าที่การงาน
ไอ้ไข่ของ
ไม้ขนุนแกะบันดาลโชค
วัดนิเทศแห่งนี้นะคะเพราะว่าเราเนี่ยเกิดความว่าเฮ้ยไม่มั่นใจ
เด็กวัดนิเทศราชประดิษฐ์
เรากำลังศึกษาอยู่แล้วเราอยาก
รุ่นมหาเศรษฐีทวีทรัพย์
ทำข้อสอบให้เกิดความมั่นใจมากขึ้น เพราะว่าวิชานี้เป็นวิชาที่ยากมาก
เชิญสะเดาะเคราะห์ ต่อชะตา
เราไม่ได้ตั้งใจจะมาขอ
เสริมบุญญาบารมีถวายถังสังฆทาน
หวยหรือเลขอะไรขนาดนั้นทีนี้ เราก็มาเฮ้ยคนอื่นเขาได้กันเราลองมาบ้างว่า
ประพรมน้ำมนต์เจิมหน้าผาก
เฮ้ยสิ่งที่เราขอเนี่ยจะเป็นจริงไหม
เพื่อเป็นสิริมงคล
วันนั้นเราก็มาขอความเป็นสิริมงคลจาก
โดยท่านเจ้าอาวาสวัดนิเทศราชประดิษฐ์ของเรา
พระคุณเจ้าทวีทรัพย์แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยงั้นขอไอ้ไข่ด้วยไปเลยทีนี้
คือพระ อธิการทวีทรัพย์สันตมโน
เราก็ไปอ่านหนังสือไปสอบอะไรปกติแต่ว่าเรารู้สึกว่าเรามีความมั่นใจกับสิ่งที่เรามาขอมากขึ้น พอผลสอบออกมาเราได้ตามที่หวัง 100%
ก่อนจะไปใกล้จะกลับ
หลังจากนั้นพอเราได้ตามที่หวังเราก็ไปบอก
เชิญท่านรับวัตถุมงคล
คุณป้าที่เขารู้สึกว่า
จากท่านพระอธิการทวีทรัพย์สันตมโน
เขา ชีวิตเขาจะเริ่มแบบว่า เริ่ม
ท่านเจ้าอาวาสวัดนิเทศราชประดิษฐ์ของเรานะครับ
ขาดรายได้ขาดอะไรเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันก็ไม่เสียหายอะไรลองไปลองดูไหมเราก็บอกว่าเนี่ย
มาแล้วขอให้กลับไป
หนูไปขอมาได้
จงร่ำรวย
ป้าลองไปขอบ้างสิ
ชนะจน
ทีเนี้ยป้าเขาก็คงข
รวยทางเดียว
อให้
รวยสุดขีด
ชีวิตสามารถไปต่อได้
รวยแน่นๆนะญาติธรรมทั้งหลาย
สักพัก คุณป้าคนเนี้ย ถูก เรียกว่าหวยหรือลอตเตอรี่อะไร
ต้องขอ
อือฮึ
อย่างนี้ก็คือรางวัล
ขอบคุณ ทุกท่านที่มาทำบุญเกื้อหนุนวัดนิเทศราชประดิษฐ์ของเราในวันนี้
มูลค่าของหวยที่ถูกเนี่ย 100,000 บาทค่ะ ตรงๆขอจากไอ้ไข่ไปก็คือ 100,000 บาท
ขอให้ประสบสุขสุขสี
อันนี้เราไม่ได้ชักจูงให้ใครที่จะมาเชื่อตามเรานะคะ ก็
โชคดี
ใช้วิจารณญาณในการที่ฟัง
มีทองเงิน
แต่ว่า
ลาภยศสรรเสริญสุขล้ำอำนวย
การที่จะเชื่ออะไรอย่างนี้เราก็ต้องทำควบคู่กับ การทำมาหากินแล้วก็
อย่ามีทุกข์เศร้าสมนอนล้มป่วย
ใช้อะไรวิเคราะห์ไปตามๆกัน
ทวีทรัพย์ร่ำรวย
แต่ว่าการเชื่อเรื่องแบบนี้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะ
ตลอดกาลนานเทอญ
ก็เชิญชวนให้คนเข้าวัดทำบุญในยุคนี้มากขึ้นนะคะ
ครับขอบคุณครับ